โอเคครับผมตอนนี้เราอยู่ในเกม Dead by Daylight Mobile นะครับผม ก็ก่อนอื่นเลยนะครับผมผมขออภัยด้วยนะครับที่หายไปนานเลยสำหรับคลิปอัปเดต สอง วันละเออมันอัปเดตได้สองวันแล้วนะ ขออภัยด้วยนะครับผมนะ มันขึ้นว่า สอง day นะ สอง D ก็คือ today ใช่ไหมเออก็ขออภัยด้วยผมติดธุระนะครับผมช่วงนี้งานที่มหาลัยยุ่งมาก ก็ขออภัยในส่วนนี้ด้วยวันนี้ก็มาอัดคลิปให้แล้วเนาะ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ผมได้เข้ามาเล่นเกม Dead by Daylight ด้วยนะ ก็ก่อนที่คนจะพิมพ์คอมเมนต์ว่าพี่ใช้โทรศัพท์รุ่นอะไรครับ ผมใช้โทรศัพท์ iPhone เจ็ด Plus นะครับผม แล้วก็อัปเดตครั้งใหม่วันนี้นะครับเวอร์ชัน สี่จุดสี่จุดหนึ่ง นั่นเองเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะตอนนี้ เป็นเวอร์ชันฉลองครบรอบ หนึ่ง ปีมั้ง ถ้าผมแบบจำไม่ผิดนะ ฉลองครบรอบ หนึ่ง ปีบัคหนึ่งล้านอะไรอย่างนี้นะครับผมนะ ก็สำหรับเวอร์ชันนี้นะครับผม Dead by Daylight Mobile เวอร์ชัน สี่จุดสี่จุดหนึ่ง พื้นที่ที่เขาระบุใน App Store ระบุไว้ที่ สามจุดสี่ กิกะไบต์นะครับผม และหลังจากอัปเดตเสร็จนะครับผม พอเข้าเกมมาครั้งแรกหลังจากที่อัปเดต จะมีให้โหลดนิดๆหน่อยๆก่อนเข้าเกมนะ เดี๋ยวผมขึ้นให้ดูว่าให้โหลดอะไรนะ โอเค น่าจะเห็นกันชัดเจน ก็โหลดอันนี้เสร็จก็เข้ามาที่หน้าเกมเหมือนเดิมก็เดี๋ยวเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าว่า วันเนี้ย มีอะไรมาใหม่บ้างสำหรับเวอร์ชัน สี่จุดสี่จุดหนึ่ง นะครับผมก็เดี๋ยวผมขึ้นให้เลย มาข้อแรกนะครับผมก็คือ ด่านใหม่เข้านั่นเอง ขยันเข้ามาเนาะเออด่านใหม่เข้ามาอีกแล้วนะครับผมนะ ตายแน่ๆ <laughs> จะกระ <laughs> เครื่องผมจะกระตุกแล้วหลุดไหมเนี่ย ข้อสองก็คือกล่องปริศนาและข้อเสนอพิเศษในธีมฉลองครบรอบ มีวางจำหน่ายในบัตรมาร์เก็ตนะครับผมหรือร้านค้าเลือดนั่นเอง ส่วนข้อที่สามนะครับผมลดความสว่างของเอฟเฟกต์ไฟฉาย ข้อที่สี่ก็ แก้ไขข้อผิดพลาดทั่วไป ผมคงคิดว่าคนที่เข้ามาก็น่าจะออกไปหมดละหลังจากที่ผมพูดจบนะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรไม่ว่ากันนะ ฝากกด sub เป็นกำลังใจให้ผมด้วยก็ได้นะครับผมนะคอมเมนต์กันหน่อย ช่วงนี้เงียบกริบเลยนะ ช่อง YouTube ผมก็มีแต่คลิปรอเอ่อคลิปดองลงนะครับผมนะคลิปแบบปัจจุบันไม่ค่อยจะมีคืออัดไว้แล้วแต่ว่าเอาคลิปดองทยอยลงไปก่อนไงเออ ก็ ฝากหลงเข้ามาดูกันหน่อยนะเออเดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวจะกลับมา stream ละอีกสักประมาณอาทิตย์หนึ่ง ช่วงนี้งานมหาลัยยุ่งอย่างที่ผมบอกไปนะเออแล้วก็มีคนถามมาว่าแบบ พื้นที่จริงๆในตัวเกมเนี้ยมันกี่กิกกันแน่มันต้องใช้กี่กิกมันต้องเหลือกี่กิกอะไรอย่างเงี้ยเหลือพื้นที่ใช่ไหมเออเห็นถามกันมาในทุกๆเอ่อทุกๆที่ผมแบบ ทำคลิปอัปเดตนะเออก็เดี๋ยวผมขึ้นให้ดูอีกรอบนึงผมไปแคปมาให้ล่าสุดวันนี้เลยนะ โอเคเห็นกันหรือยังว่ากี่กิก คร่าวๆโดยประมาณน่าจะประมาณห้ากิกกว่าๆป่ะเออถ้ารวมพวกแบบ เออพื้นที่ในเกมกับข้อมูลเอกสารที่ขึ้นรูปให้นะประมาณนั้นห้ากิกนิดๆโอเคสำหรับวันนี้นะครับก็จะมาเล่นให้ดูอีกสักหนึ่งตาละกัน ไม่ได้อีกหนึ่งตาดีเล่นให้ดูหนึ่งตานะครับผมนะเพราะยังไม่ได้เล่นตาที่แล้วเลยอ่ะถ้าของผมวะ กลับมาแล้วคึกนะไม่ได้อัดคลิปนานนะครับผมนะตื่นเต้นมากๆเลย เอ่อผมจะเอาอะไรไปดีวะ เอา ไม่ได้เล่นนานผมว่าผมล้มแน่เลยล้มบ่อยล้มคนแรกนะครับผมเอากล่องพยาบาลไปดีกว่า เอ่อเอาอะไรไปดีวะ เอาไปแค่นี้แหละ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยจ้า อ้าวเฮ้ยเปลี่ยนตรงนี้ใหม่ด้วยเหรอวะเนี่ยเอาเรื่องเกิน ฉลองครบรอบหนึ่งปีใช่ไหม สุดยอดไปเลยนะครับผม นึกว่าจะไม่เปลี่ยนหน้าตรงนี้ซะแล้ว โอเคอันนี้บอกไว้ก่อนละกันสำหรับคนที่แบบคอมเมนต์แล้วกลัวผมแบบไม่เห็นหรือไม่ได้ตอบนะครับผมผมมีแบบอะไรจะเออมีทริคจะบอกทำยังไงให้ผมตอบนะครับผม คนอื่นอาจจะคิดว่าเดี๋ยวพี่ก็ต้องบอกให้กดซับเดี๋ยวพี่ถึงจะตอบไม่ไม่ไม่ครับ ไม่กดผมก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกแต่ถ้ากดไว้ก็ก็ดีครับผม <laughs> ทริคที่ทำให้ผมแบบตอบเมนต์นะครับผม ให้น้องๆพิมพ์ว่า คะตามหลังนะครับผม แค่นั้นแหละครับผมผมจะไปตอบให้หมดเลย นี่ผมเป็นคนยังไงวะเนี่ยผมล้อเล่นนะนี่พูดเล่นเล่นฮาๆนะครับผมผมตอบทุกคนแหละถ้าว่างนะ มีอะไรคอมเมนต์ไว้เลยเดี๋ยวผมจะพยายามไปตอบนะครับผมไม่ต้องมาพิมพ์คะให้ผมนะครับผมผมตอบหมดทุกคนนะ ถ้าว่างตอบเดี๋ยวผมตอบหมดนะเออ อะไรตอบได้ผมจะตอบไปก่อนนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเรามา ปั่นไฟกันก่อนเลยแล้วก็บอกข่าวดีสำหรับคนที่ติดเอ่อติดตามผมมานานนะครับผมตอนนี้ผมก็แบบแอบโหลดเกม Identity V มาเล่นนะครับผม ถามว่าโหลดมาทำอะไรเออเพื่อนผมแบบเชิญเล่นนะเออ บอกให้ผมมาเล่นด้วยหน่อยนะครับผมผมก็เออก็ได้ก็ได้ผมโหลดมาก็ได้เห็นแบบ เออเขาเรียกว่าอะไรอะ เพื่อนเราแบบเพื่อนผมอะแบบตามมาประมาณ สามสี่ รอบแล้วผมบอกว่าผมเลิกเล่นไปแล้วเขาก็แบบตามไม่เลิกนะครับผมแบบพี่มาเล่นเถอะเอ้ยไม่ใช่พี่มาเล่นเถอะ ดิวมาเล่นเถอะอ่าผมก็ยอมจนได้ครับผม ก็เขาเป็นผู้หญิงนะครับผมนะเออก็ ผมก็เล่นนะ ผู้ชายชวนผมก็เล่นนี่ล่าสุดใครชวนวะ จันตูนมั้งจันตูนเชิญเออ ชวนผมไปเล่นล่าสุดมั้งเมื่อประมาณ หกเดือนที่แล้วมั้งเออ ผมบอกว่าไม่เล่นแล้ว <laughs> ก็ไม่เล่นเลยครับผม <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าเพิ่งกระตุกดิเอาเอาเอาฉลองครบรอบหนึ่งปีเพิ่มบัคหนึ่งล้านนะครับผมนะ คอนเซปต์หรือเปล่าเนี่ย <laughs> เอ้ยอย่าเพิ่งกระตุกดิเฮ้ย เอาเอาเอาติดใครวะเอาติดเมกโทมัส <laughs> ผมมองไม่เห็นนะ โอ้ เราเรายังไม่เจอด่านใหม่เลยนะ ด่านใหม่ดีแล้วยังไม่เจอนะครับผมผมยังไม่อยากให้มันกระตุกนะ เฮ้ยเฮ้ยมาปะเนี่ยเฮ้ยหัวใจเต้นแรงเนี่ยมาปะเนี่ย คือบางคนอาจจะถามว่าตั้งค่ามีอะไรมาใหม่ไหมพี่ตั้งกราฟิกอะไรนะครับผมเดี๋ยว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 รอผมปั่นไฟให้เสร็จก่อนนะ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู เออเอ้ยโอ้ยอย่าเพิ่งกระตุก ต้องสั่งมันเออเฮ้ยเฮ้ยเพื่อถืออะไรมาส้มๆของดีเหรอเดี๋ยวผมไปหาบ้างนี่ กราฟิกนะครับผมมันไม่มีให้ปรับนะสำหรับ iPhone เจ็ด Plus ของผมนะ มีแค่ สามสิบ เอฟ พี เอส นะครับผม ซึ่งแต่ก่อนนะเคยปรับ หกสิบ ได้เพื่อมันถือกล่องของไอ้นี่แน่เลยเดี๋ยวผมต้องไปเก็บนั่นไงเดี๋ยวผมขอไปสอดส่องดูก่อน มันคืออะไรเฮ้ยเฮ้ยอยู่เฉย อย่าเพิ่งมาฆาตกรโอ้ตัวอะไรวะน่ะแท็ปเปอร์โอ้โดนลมไม้เว้ยโอ้เลยอะ เจ็บป่ะน่ะ ส่องไฟฉายด้วยมันปรับแสงไฟฉายใหม่เพื่อมันถือกล่องอะไรส้มๆวะ น่าจะเป็นกล่องอีเวนต์ฉลองครบรอบหนึ่งปีเดี๋ยวผมต้องไปหาตามเก็บเหมือนกล่องฮาโลวีนละ โอ้ยกล่องสวย อ้าวเฮ้ย ทำไมมีแอบเหลียวมองมาทางผมเนี่ยฮะ ผมกำลังดูกล่องอยู่ปะโท ไอ้ฆาตกรคนนี้มันไม่ได้ อย่านะนี่คิดว่าตีใครอะรู้หรือเปล่า รู้หรือเปล่าผมใครเนี่ย รู้เปล่าผมใครอะ ผมเนี่ยสวัสดีครับผมโปรแกรมจากโลกอนาคตครับผม <laughs> ไปพี่วีตันเข้ามาดูไหมเนี่ยเข้ามาดูนี่งานเข้าเลยล้อเลียนเขานะครับผมนะ ฝากไปกดติดตามช่องพี่เขาด้วยละครับผมช่องพี่วีตันนะทำเกี่ยวกับเกม เกมอะไรก็ไม่รู้นะครับผมเกม Dead by นะครับผมเกมอื่นก็มีนะเต็มไปหมดเลยลองไปดูโปรโมทช่องให้ <laughs> มันมันอยากได้นักใช่ไหมเนี่ยไม้เนี่ยฮะ เออเอาไม่สตันหรือสตันวะผมไม่ได้เล่นนานลืมวะ ไม่รู้เอ้ยวางแถบปะเนี่ย โอ้โอ้อย่ากระตุกโอ้ อย่าเปไม้โอ้วิ่งติดเอาเจ้าจ่อยางยาง ระดับผมแล้วไม่กลัวหรอกเปไม้ผมไม่เอาอ่ะผมจะเก็บไว้เพื่อนว่ะโทษที คำว่าเปไม้ไม่มีคำอยู่ในช่องผมอ่ะโอ้เกือบโดนนะถ้าบลูทูธโดนไปแล้วเมื่อกี้ ผมไม่เปไม้หรอกผมไม่เปไม้หรอกเข้าใจไหมมันต้องเก็บไว้ให้เพื่อนอ่ะเฮ้ยด่านมันเปลี่ยนใหม่ปะเนี่ยทำไมผมไม่เคยเห็นเลยว่าไอ้พวกเนี้ยน่าจะเปลี่ยนใหม่ใช่ไหม มีใครรู้ไหมผมไม่ได้เล่นนานผมไม่รู้อ้าวเจ้าเจ้า ยึกยักรับโชค ยึกยักยึกยักยึกยักอารมณ์ไม้นะเว้ยเจ้าเจ้ายังไงดี มาดูกันดีกว่าว่าเซนส์ใครจะหลุดขนาดผมไม่ได้เล่นนานนะไม่อยากจะโม้ โดนล้มไม้แน่มันรู้รอบเนี้ยปะจ้าปะจ้า เออ นี่ไงคนละทีคนละทีผมไม่ยอมผมไม่ยอม ผมไม่ยอม โอ้ ตายยากมีไม่กดเป็นไงตายเลยเห็นไหม ใครมีตายยากให้กดนะครับผมถึงกดแล้วมันจะตายอยู่ดีก็เหอะกดกดไปเหอะ มันไม่เป็นไรหรอกครับตายยาก perk มีให้ใช้ ก็ต้องใช้นะครับผมอย่าไปเหมือนช่องอะไรวะช่อง drts collection นี่แหละนะ มันมันชอบแบบเอา perk แบบ perk heal มา perk ตายยาก perk แทงหลังเอามาไม่ได้ใช้เลยนะครับผมมันเอามาทำไมนะผมก็ถามอยู่นะผมก็ไปดูช่องมันอยู่นะเออมันเอามาทำไมวะไอช่อง drts collection อะลองไปดูนะ วันนี้มันทำคลิปอัปเดตมั้งเนี่ยเออ เดี๋ยวนะเดี๋ยวมันน่าจะลงแล้วตอนเย็นๆนะครับผมนะ ช่อง drts collection นะครับผมเอา perk แทงหลังมาก็แทงไม่โดนเอามาทำไมเอา Borrowed Time มา ช่วยเพื่อนนะเออแต่ก็แบบเพื่อนก็ไม่ได้ใช้อยู่ดีนะครับผมวิ่งจุกนานเกินนะเพื่อนเราเก่งทุกคนเลยนะ มันชอบเป็นตัวถ่วงของทีมนะชื่อในเกมอะไรวะไอช่อง drts collection เนี่ยรู้สึกจะดิวคิงแมนนะครับผมนะตายยากเอามาไม่ใช้ก็เลยตายเลยนะครับผมนะ ผมละ หมดคำจะพูดกับช่องนี้จริงๆเลย ติ๊กหาประแสงเลเซอร์อะไร เอ้า หอให้ไปช่วยเพื่อนเหรอ เอามันช่วยละงั้นก็ปั่นไฟต่อแล้วกันเอาเอาเอาเออ อะไรก็อยู่เฉยๆดิ เพื่อนทนไว้อย่าเพิ่งแกล้งตาย อีกนิดเดียวติ๊กหาอะไรเนี่ย ไปไม้ชัวร์อ๋อไม่เปไม่เปวนอยู่ โอ้ เอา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 ตายห่าแล้วยังไงดีวะเอาอะไรกันวะน้าแล้วไปล้มไม้ทำไมวะน้าโอ้อะไรกันครับเนี่ยโอ้ยแต่ละคนผมอุตส่าห์กลับมาเล่นนะเนี่ย มันมันเอาเรื่องเกินวะ มันเอาเรื่องเกินวะทีมเนี้ยฮะ ผมนั่งปั่นไฟเงียบๆดีกว่า โอ้ วิ่งเล่นเป็นอนุบาลหมีน้อยกันอีกแล้วเอาสวัสดีเพื่อน หิวก่อนดีไหมเดี๋ยวจะไม่รอดเอานะ ล้มกระนาว โดนอุ้มแล้วครับผม ไปก่อนไป ช่วยยังไม่ได้นะรอแป๊บนึงก่อน เริ่มมีอาการเครื่องร้อนนิดหน่อย มาแล้วไม่ต้องดิ้นเลยฮะขอโทษ เอาเอาเอาอะไรครับเนี่ยอะไรระเบิด ผมยังไม่ได้กดปั่นไฟเลย เครื่องตอนนี้ร้อนอยู่พอสมควรนะครับผมสำหรับการอัปเดตใหม่ครั้งนี้ซึ่งมันร้อนเนี่ยมีอยู่สองส่วนก็คือตัวเกมหนึ่งแล้วก็ผมอัดคลิปหนึ่ง มันก็เลยทำให้เครื่องร้อนนะครับผมจริงไม่มีอะไรหรอก มาปะเนี่ยเดินเดินเอาล้มล้มล้ม จะส่องไฟฉาย จะส่องได้หรือเปล่ามันมาแล้วนะ เอาเอา เอาอะไรครับเนี่ยแล้วมาเดินไล่ผมทำไมครับเนี่ยผมอุตส่าห์วิ่งมาทางนี้เอาแล้ว แล้วอยู่ดีๆมาไล่ผมเฉยเลยผมไม่ทำอะไรให้ เออกระตุกนะเรียบร้อยครับผมนะ ขออภัยด้วยนะคลิปนี้น่าจะกระตุกกระตุกนิดนึงเห็นไหม มันจะแหลกๆหน่อยเพราะว่าเครื่องมันร้อนนะครับผมนะ ผมอัดคลิปด้วยแหละส่วนหนึ่ง แล้วก็ส่วนหนึ่งก็อาจจะมาจากเกมด้วยเหมือน คือแรกๆเล่นมันจะไม่ร้อนหรอกพวกเกมปกติอย่างนี้นะ มันจะแหลกๆอย่างนี้นิดนึงนะครับผมขออภัยด้วยนะ เดี๋ยวก็หายสักพักหนึ่งถ้าเครื่องมันแบบดีขึ้นนะ แต่ถ้าเครื่องไม่ดีขึ้นก็น่าจะอย่างนี้แหละครับผม ไม่รู้ว่าภาพตอนอัดคลิปมันจะค้างๆหรือเปล่านะถ้าค้างๆก็ขออภัยด้วยนะ รอบนี้เครื่องผมน่าจะร้อนอุตส่าห์แช่ตู้เย็นมาก่อนแล้วเนี่ยเฮ้ยอย่าบอกนะล้มสี่อ่ะ ไม่นะ แท็ปเปอร์ฟาดเรียบว่ะ ล้มกันเป็นแถว เฮ้ยมันฮิวเสร็จแล้วว่ะมันเอาเรื่องจังวะ โอเคไปช่วย เอาว่ะโดนตีทีนึงปุ๊บ ฮิวตรงนู้นแล้วเขาก็มาฮิวตรงนี้สวย อ้าวเหยียบแถบอีกเจริญพรแล้วอย่างนี้ ฮิวให้ไหมฮิวให้ไหม โอ้โอ้โอ้กระตุกกระตุกเอาแตกไปหนึ่ง ลายต่อไปเอ้ย ตายคนแรกไม่ใช่ผมมาเป็นไปได้ยังไงวะเนี่ยฮะ ปกตินี่ผมนี่ตายคนแรกตลอด ไม่อยากจะพูด โอ้ยโอ้โหกล่องมันเท่จังวะฉลองครบรอบหนึ่งปีไปไปไปอาจจะฮิวเหรออ้าว ไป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 เถอะไปไหนก็ไปเดี๋ยวผมแบบ จุกเองไม่เท่าไหร่ฆาตกรคนนี้ผมยังไม่ล้มเลยไม่อยากจะพูด
Nope.
เฮ้ยอ่ะกระตุกหายไปบ้างแล้วครับผม มันจะมีแหลกๆบางช่วงนะขออภัยถ้าช่วงเมื่อกี้มันกระตุกจนภาพค้างผมก็อาจจะตัดนะเออ <laughs> โอ้ย มันอัปเดตใหม่ก็อย่างนี้แหละใครจะโหลดเกมนี้ก็เตรียมพื้นที่ไว้แบบ เยอะๆเลยเผื่อแบบเผื่อเยอะๆเลยอะ แบบใครที่แบบเผื่อสักหนึ่งกิกนี่มันยังถือว่าเผื่อแบบไม่ได้เผื่อเออ แบบดูดิที่ผมเปิดให้มันก็ห้ากิกกว่าๆใช่ปะล่ะพื้นที่ในเกมอะเหลือไปสักสิบกิกสิบเอ็ดกิกสิบสองกิกอะเออ เครื่องผมนี่ถามว่าเหลือเท่าไหร่เหรอ เหลือสิบสองกิกมั้ง อัดคลิปทีก็รู้เรื่องครับผมผมเป็นคนอัดคลิปแล้วปรับคุณภาพสูงนะเพื่อให้คุณผู้ชมผมได้ดูอะไรสูงๆดูอะไรสูงๆไปก็จะกระตุกแบบนี้แหละครับผมนะ <laughs> ทั้งคนพูดแล้วก็เกมเลยกระตุกหมดเลยเนี่ยฮะ โอ้โห ไม่ได้เล่นนานนะครับผมตอนนี้ก็ลักษณะจะไม่รอด แต่ผมไม่กลัวหรอกฆาตกรฆาตกรเออมาจากไหนวะ โอ้โอ้โอ้อย่าปั่นไฟระเบิดดิอย่าโลกมันไล่ผมไม่ได้ไล่เพื่อนเราไม่ใช่เหรอเอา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  เราจะตายกันหมดแบบเนี้ย เออมันทำอะไรมันวางแถบ โอ้โอ้มันกระตุกอีกแล้วมันกระตุกตอนมีฆาตกรนะมันเอาเรื่องจังวะ แหลกๆเลยดูดิ โอ้แย่แล้วครับผม หนักเลยรอบนี้ เอาหายบ้างเอาเอาเอาหายบ้างต้องอยู่ไกลจากฆาตกรมันถึงจะลื่นหน่อยนะ อันนี้เป็นน่าจะเป็นเพราะผมอัดคลิปส่วนหนึ่งนะครับผมนะโอ้อะไรวะ เมื่อกี้ระเบิดอะไรวะผมไปแตะโดนเปิดฆาตกรนะผมไม่ได้เล่นนานแล้วไม่รู้เรื่องหมดแล้วเนี่ยลืมหมดแล้ว ผมว่าขนาดด่านธรรมดาอย่างนี้มันยังแบบกระตุกเลยถ้าผมได้ด่านใหม่ที่มันเข้ามานี่ผมไม่น่าได้ทำคลิปแล้วน่าจะกระเด้งหลุด เด้งมาจริงโจ้แน่ๆเลยเกมนี้ผมพูดเลยถ้าได้ด่านนั้นนะ นี่ไงนี่ไงเขาเรียกว่ารอล้มไม้ ขอไปเล่นตรงนู้นบ้าง ผมไม่ได้มาฝั่งนี้เลยอยู่แต่ฝั่งนู้นนะครับผมนะ ตอนนี้มันน่าจะคุมเครื่องได้ปะคุมเครื่องได้ปะวะไม่ได้ไม่ได้ตรงนี้ปั่นแล้วผมนึกว่าปั่นฝั่งนู้นอย่างเดียวไง วางแถบไปปะเนี่ย กลัวให้ไหนนักเหยียบแถบในตำนานตำนานทำงานอะไรของผม นี่ไงกระโดดโชว์ไปหนึ่งทีน้องล้มไม้แน่เอาไม้ไม่มีไม่ล้มแล้วแบบนี้ ตายยากเขามีให้ใช้ ตายยากเขามีให้ใช้เพื่อนบอกไม้ก็มีให้ใช้เหมือนกันเอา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  เอาเอาเอาอะไรครับเนี่ย <laughs> ต่างคนต่างมั่วนะครับผม เพื่อเราต้องลงหลุมอีสปอร์ตแล้วล่ะจังหวะนี้เอาเอาเอาอ๋อเสาตรงนี้หาย แขวนไป เฮ้ยหลุมเปลี่ยนใหม่เหรอ หลุมอยู่นี่เอาเพื่อนขอโทษทีฆาตกรเจอหลุมแล้ว <laughs> กระตุกกระตุกหน่อยนะขออภัยด้วยนะเครื่องมันร้อนนะครับผมตอนนี้ร้อนมากเลย อุตส่าห์พักแป๊บนึงก่อนมาอัดคลิปแล้วนะไม่คิดว่าจะกระตุกเลยสรุปกระตุกอยู่นะขออภัยด้วยนะครับผมนะ ถ้าช่วงไหนมันกระตุกเยอะๆเดี๋ยวผมจะตัดเอาละกันนะ ถ้าช่วงไหนผมตัดไปก็ไม่ต้องตกใจละกัน ก็คือแบบมันกระตุกนะเออ เดี๋ยวจะดูกันไม่รู้เรื่อง ยังไงสาระก็อยู่ต้นคลิปนะครับผม ไร้สาระอยู่หลังคลิปนะครับผมนะ อ้าว สวย มีคนสืบทอด เจตจำนงของผมแล้วป่ะ นักเหยียบแท็บในตำนาน เรียกง่ายๆคือนักเช็คแท็บ ไม่ต้องมาตีซ้ำ โอ้โห ตายแล้วมันต้องมาตีซ้ำ โอ้โห มันจะเก่งอะไรขนาดนั้นวะ ว้ายไอ้นี่ก็กระตุกจังเลยวะ เอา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 เออ จี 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 เออ จี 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 ดับเบิลยู พี ครับผม ตายยกตี้ <laughs> จี จี ครับผม สนุกสนุกนะวันนี้ ไม่มีอะไรคลิปกระตุกหน่อยขออภัยเป็นอย่างสูงด้วยนะครับผมนะ ก็ อัปเดตใหม่ก็อย่างนี้แหละ มันชอบกระตุกนะ ผมอัปเดตเสร็จก็เข้าเกมมาเลยไง มันก็เลยเป็นแบบนี้ แล้วก็ มีพวกโปรโมชั่นกับล็อกอินรายวันด้วยไหม ไปหาดูกันได้นะ นี่ผมก็เปิดให้ดู อันนี้น่าจะเป็นชุด เอ่อ ชุดสำหรับ ครบรอบนี่ไง เป็นกิจกรรมหรือเปล่าที่ผมไม่แน่ใจนะ เข้ามาดูพร้อมกันเลยเนาะ แล้วก็มีล็อกอิน ปฏิทินรางวัลประจำวันนะครับผม อย่าลืมเข้ามาล็อกอินกันด้วยนะ อันนี้ผมบอกตัวเองนะ <laughs> ปกติลืมตลอดนะครับผมนะ ไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นเท่าไหร่ ช่วงนี้ผมก็แบบได้เข้ามาเล่นสักที ก็ดีใจจริงๆเลย ฝากกดไลค์กด sub ด้วยละกันสำหรับคนที่หลงเข้ามาดูใหม่นะ ผมเห็นเหมือนมีชุดอะไรใหม่ๆด้วยมั้งนะ ถ้าจำไม่ผิดมันขึ้นมาให้ดูอ่ะ ทำไมผมไม่เห็นวะ มันเป็นชุดอะไรสักอย่างนี่แหละ เออ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้แล้วกันตอนนี้ โอเค น่าจะเห็นกันแล้วใช่ไหม นั่นแหละ อันนั้นแหละ ชุดอะไรไม่รู้ของตัวอะไร ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วมันมีจดหมายให้ไปรับ ก็ไปรับกันด้วย นี่น่าจะเป็นแบบใหม่หรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจ หรือคืออะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวผมไปเช็คใน offering ผมแป๊บหนึ่งแล้วกัน อันนี้ซื้อไปเรื่อยๆ น่าจะสุ่มเจอเองเหรอมั้ง สุ่มเจอด่านปะที่เป็น offering นี่อะไรเอ่ย ไม่ใช่ เนี่ย น่าจะอันนี้ปะ ส่งไปโรงเรียนประถม มิชวิท น่าจะอันนี้แหละ ด่านใหม่ เมื่อกี้มันให้มาสองไหมเหรอ ผมมาจากไหนอีกสองวะ ใช่ไหมเมื่อกี้มันให้มาสองป่ะ ให้มาสามครับเอามาจากไหนอีกหนึ่งอันเอ่ย ไม่รู้แหละ <laughs> เรื่องนี้ยังคงปิดเรื่องนี้คงอย่าเอาลิ้นพันอีกอะลิ้นพันก่อนจบคลิปนะครับผมนะ เรื่องนี้ยังคงเป็นปริศนาให้ไขกันแล้วกัน ใครจะไปไข ก็ไปไขนะครับผมสำหรับผม ก็ไม่ไขแล้วก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผม ใครที่หลงเข้ามาดูฝากกดไลค์กดซับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปให้เพื่อนๆได้รับชมกันอย่างนี้ด้วยนะครับผมนะ ก็คลิปที่ลิ้นพันปวดหัวคลิปกระตุก คลิปบ้าบอคอแตกคลิปโม้จริงๆก็ไม่ได้โม้นะครับผมไม่ค่อยผมช่องผมไม่ค่อยโม้เท่าไหร่นะเออก็สำหรับวันนี้ขอตัวม้าไปก่อนนะครับผมเอ้ยลาไปก่อนนะครับผมมุกเก่าเกิน